สิ้นฐากูร บุนปาน รองประธานเครือมติชน เสียชีวิตในวัย 59 ปี เมื่อวันที่ 12 มกราคม มติชนรายงานว่า นายฐากูร บุนปาน รองประธานเครือมติชน สิ้นใจอย่างสงบเมื่อเวลา 13:55 น.ที่บ้านพักด้วยวัย 59 ปี หลังจากรักษาอาการป่วยด้วยโรคมะเร็ง นับตั้งแต่ปี 2562 พิธีศพจะบำเพ็ญกุศลที่วัดเสมียนนารี ตั้งแต่วันที่ 13 มกราคม 2564 โดยกำหนดการจะแจ้งให้ทราบต่อไป นายฐากูรเป็นหลานชายของนายขันชัยบุนปาน ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริษัทมติชนจำกัด เกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2504 เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนสาธิต มสว ประสานมิตร ก่อนจบมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่น 97 และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะรัฐศาสตร์ สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รุ่น 32 นายฐากูรเริ่มทำงานที่เครือมติชนเมื่อปี 2527 นับแต่นั้นก็ได้รับตำแหน่งเป็นบรรณาธิการหลายสมัย และตำแหน่งบริหารสื่อในเครือมติชนทั้งหมด โดยบทบาทสำคัญคือการเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ข่าวสด มีส่วนสำคัญในการพัฒนาข่าวสด โดยตำแหน่งสุดท้ายหลังทราบว่าตนเองป่วยเป็นมะเร็ง คือตำแหน่งรองประธานบมจ.มติชน